สวัสดีครับพบกับจอลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ซี่ก็มาครับ ฟ้าซี่ไฟประตูครบจุดวันนี้
มี ช่างสี ช่างไฟ วันนี้เอกจะไปยืนพูดปะ ให้เขาทายเดี๋ยวนะ
ฝ้าสีไฟ
แล้วก็ช่างประตู
แล้วก็ประตูปิดครบชุด
ย่างตำกันก็มี เดินเดินชนกันก็มี แต่ช่างสีไม่สนใจใครทาอย่างเดียว
สีเด้อครับสี <laughs>
สร้างบ้านสร้างบ้านก๋วยเตี๋ยวลูกน้องเพิ่นว่า
ครบชุดเลยวันนี้
ทีมงาน
มี FC ถ้ามาว่าถ้าฝนตกสวิตทำไง ในจังไฟ
ไม่น่าจะเป็น
ต้องให้จังไฟตอบว่าสวิตทำไง เราก็ตอบให้ไม่ถูกเนาะ
สีเป็นสีขาว
ไฟติดแล้วนะครับ
ไฟติดแล้ว เราจะไป จอบดูด้านหลังหน่อยเขาทำอะไรกันด้านหลัง ช่างฝ้าใช่ไหม
นี่ไฟติดแล้วนะครับ นั่นช่างไฟเหรอครับ กลับแล้ว เสร็จแล้ว อ๋อไม่ FC ฝากถามครับ ว่าเวลาฝนตกเนี่ยสวิตช์จะทำไง ผมก็ตอบให้ไม่ถูกเหมือนกัน <laughs>
ช่างไฟกำลังกลับ
ช่างไฟเสร็จแล้ว ต่อไม่ทันแล้วครับ FC ครับช่างไฟก็เสร็จแล้วก็กลับแล้วนะ ผมก็ต่อมาไม่ตู้กับผมเวลาฝนตก สวิตช์ข้างนอกทำไงนี่งงเหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นกรอบปิดหมดนะครับผมนะ
หลายย่างตามกัน
มันแก่สวิตช์ปิดเปิดนะครับผม
ช่างไฟ
<laughs> ครับเดี๋ยวให้ FC ดูนะ <laughs> แล้วถึงการนี้ก็วางต่อนะครับ น้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับผมนะ เข้าใจนะครับมันไม่ใช่เป็นเตาเสียมนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลือแต่สุขภัณฑ์ ระบบน้ำ
เรียบโอ๊ยช่างไฟเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว นู่นครับไปแล้วช่างไฟ ไปแล้วนะครับช่างไฟ
โลกจะหมุนระวังโลกหมุน เป็นในประตูเจ้าแล้วหรือเปล่า
ยังใส่ลูกบิด
เจ้าคือบ่เฮ็ดประตูห้องน้ำจะมี อุปกรณ์ไหมคะ ประตูห้องน้ำเพิ่นพังค่ะ มาเบิ่งให้แหน่ ไหนๆเราก็มา
เดี๋ยวไปดูประตูห้องน้ำที่จ่ายอยู่นะครับบอกว่ามันพังอยู่อันนึงครับผม ลองให้จังก็ไปแก้ไขดูกับตัวนู้น ลูกบิดดีอยู่ครับแต่ว่าไอ้ที่ว่าจอล็อกลูกบิดนะครับที่ประตูมันร่วมครับ แก้ไขนิดเดียวครับ
ไป FC เบิ่งค่ะเลยค่ะ
ถูกใจ FC นะคะ
โอเค โอเคเอาเปิดเลย
สร้างตำกันแล้วไปนั่งยืนเมื่อกี้นะ
จังรุม
ยืนหัวขวนสร้างตำกัน หลายหลาย
ทางหลายโรงเรียนขนาด
อันนี้ก็เรียกว่าชาบเรียบ
ฉาบเรียบ
ฝ้าฉาบ
ว่าฉาบเรียบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผม
นะ
ฉาบเรียบฉาบเรียบรอขัดรอขัดทาสี
ครับ สี่จังเลยครับตอนบ่ายนี้ เสร็จไปแล้วหนึ่งจังคือจังไฟ ไปแล้ว ครับผม ช่างประตูทำงาน เสร็จหมดครับวันนี้สี่อย่าง เหลือสุขภัณฑ์ข้าวระบบน้ำ พรุ่งนี้ จังซี่ ว้ายร้อนร้อนครับนี่ขนาด4 โมงกว่ายังร้อนเลยครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งกันด้วยนะครับผมปานางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับนี่อัปเดตตอน เย็นนะครับผม จังรุมกันปักเดียวครับไอเซ็ตวันนี้ครับผม สี่จัง เสร็จไปหนึ่งจังไฟ อีก3จังก็เสร็จวันนี้แล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ต่อสุขภัณฑ์ ระบบน้ำจบครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม